มาพบกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกับคุณครูอรุณพวงสุวรรณ ในกิจกรรมแบนยินนะคะ
เจ้ามดตัวน้อย ค่อยๆทำรัง ทำงานเช้าค่ำ ขยันขันแข็ง จากรังเล็กๆ กลายเป็นรังใหญ่ อยู่อย่างสุขใจ ในรังนั้นเอ่ย เจ้ามดตัวน้อย ค่อยๆทำรัง ทำงานเช้าค่ำ ขยันขันแข็ง จากรังเล็กๆ กลายเป็นรังใหญ่ อยู่อย่างสุขใจ ในรังนั้นเอ่ย โอเค
กิจกรรมเสริมประสบการณ์กับคุณครูทิพวรรณ ดือเละ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาพบกับคุณครูแดงอีกเช่นเคยนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยท่องแดนอาเซียนนะคะ วันนี้ครูแดงก็มีสาระดีๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ แต่ เราจะเรียนรู้กันเกี่ยวกับ เพลงอาเซียนนะคะครูแดงก็มีเพลงอาเซียนมาให้เด็กๆได้เรียนรู้และได้ฟังกันและเด็กๆก็หัดร้องไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปหัดร้องเพลงอาเซียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
มารู้จักกล่าวคำทักทายคำทักทายกลุ่มอาเซียนมารู้จักกล่าวคำทักทายเรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทยเราคนไทยน้ำใจดีมาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือสลามัดดาตัง ฟิลิปปินส์คูมุสตา กัมพูชาสุสเน ชาวพม่ามิงกาลาบา สิงคโปร์นีฮาว สบายดีคือประเทศลาวและสินเจ้าคือเวียดนามอินโดนีเซียสาลามาเซียงจงจำไว้ให้ดี
กิจกรรมสร้างสรรค์กับคุณครูนฤมลคำคง
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูสาวอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เมื่อกี้เด็กๆได้ออกกำลังกายไปแล้วนะคะ รับความรู้จากคุณครูแดงไปแล้ววันนี้เป็นไงคะ เพลงที่คุณครูแดงนำมาให้เด็กๆฟังสนุกไหมคะอาอาเซียนใช่ไหมคะอ่ากิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูสาวให้เด็กๆระบายสีภาพอะไรคะ อะไรคะ อ่าธงชาติประจำประเทศลาวนะคะ แต่ก่อนก่อนเด็กๆจะระบายสีนะคะ เด็กๆต้องจับดินสอนะคะ มันจะมีเขียนตามรอยเส้นประด้วยนะคะ เขียนตามรอยเส้นประ เขียนตามรอยที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆจะได้แข็งแรงนะคะ เมื่อเขียนตามรอยเส้นประเสร็จแล้วนะคะ ก็ระบายสีธงชาติประจำประเทศลาวนะคะ ให้เด็กๆดูในคลิปนะคะว่าธงชาติของประเทศลาวนะคะสีอะไรนะคะวงกลมตรงกลางนะคะ เราจะระบายสีอะไรนะคะ ให้เด็กๆย้อนดูในคลิปนะคะ ที่คุณครูแดงส่งไปให้ดูนะคะ ในเพลงเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมประเมินตนเองด้วยช่องข้างล่างนะคะ ของผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมสายชั้นอนุบาลหนึ่งวันนี้นะคะ คุณครูสาวขอเป็นตัวแทนนะคะ คุณครูแดง คุณครูอ้อยนะคะ ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ